การคลี่คลายคดีไม่มีแพ้หรือชนะ ไม่มี1หรือ2มีแต่ความจริงเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Less is More วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาไขปริศนากันในคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายของยอดดารา ปริศนาของคดีนี้จะเป็นยังไง เรามาไขปริศนาคดีนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ในสรุปยอดนักสืบจิ๋วโคนันซีซั่น1 EP 3 และเหมือนเดิมครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ฝากเพื่อนๆกดไลค์วิดีโอนี้ และกด Subscribe ช่องเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการไขปริศนาในคดีต่อไป ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของคดีนี้ เริ่มที่สำนักงานนักสืบโมริโคโกโร่ โคนันเริ่มถอดใจที่จะหาเบาะแสของชายชุดดำแล้วล่ะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเห็นสภาพห้องของยอดนักสืบที่โคตรรก มีทั้งอาหารที่กินเหลือกระป๋องเบียร์วางเกลื่อนเต็มห้องไปหมดเลยล่ะ แล้วก็ความเป็นด้อมของดาราสาว ซึ่งคิดว่าสภาพเนี้ยไม่มีใครมาจ้างโคโกโร่แน่ๆเลยล่ะครับ และต่อมาโคนันก็ต้องมาเป็นเด็กใหม่ที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง โดยมีอายุมิจัง เกนตะ และก็มิซึฮิโกะที่เข้ามาชวนให้เขาเนี่ยเข้ากลุ่ม และหลังจากนั้นโคนันก็ได้มาหาดร.อากาสะ และในระหว่างที่กำลังพูดคุยกันอยู่นะครับดร.อากาสะก็ได้เอาสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งมาให้โคนันนะครับ ก็คือเครื่องเปลี่ยนเสียงรูปหูกระต่าย ซึ่งความพิเศษก็คือสามารถเปลี่ยนได้หลายเสียง ต่อมาแก๊งเด็กประถมทั้ง3คนก็สืบหาที่อยู่ของโคนัน จนมาถึงที่สำนักงานนักสืบของโมริโคโกโร่ และระหว่างนั้นก็มีลูกค้ามาที่สำนักงานนักสืบพอดีครับ ซึ่งลูกค้าคนนี้ก็คือโอกิโนะโยโกะ เป็นดาราสาวที่โคโกโร่เป็นด้อมอยู่ ซึ่งเมื่อเจอดาราสาวก็ทำให้ตาลุงโคโกโร่เนี่ยเสียทรงกันทีเดียวเลยแหละครับ และเหตุผลที่ดาราสาวมาเนี่ย ก็เพราะว่ามีใครบางคนจับตามองเธออยู่ บางทีของในห้องก็เปลี่ยนที่วาง มีส่งรูปแอบถ่ายมาให้ บางทีก็มีเบอร์แปลกโทรมาแล้วก็ไม่พูด ซึ่งผู้จัดการส่วนตัวคือคุณยามาอิชิ ต้องการให้สืบแบบเป็นความลับ และในระหว่างที่กำลังเดินทางไปห้องของดาราสาว รันกับโคนันก็ขอตามไปด้วยครับ ต่อมาเมื่อถึงที่คอนโดของดาราสาว แก๊งเด็กประถมก็ตามมาด้วยครับ โดยทั้ง3คนเนี่ยแอบอยู่ที่ข้างหลังรถ ซึ่งในระหว่างที่ดาราสาวกำลังจะเปิดประตูเข้าห้อง ก็ต้องช็อกกับภาพที่เห็นครับ ก็คือมีชายปริศนานอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้อง โดยสภาพศพเนี่ยมีมีดปักอยู่กลางหลัง หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาที่จุดเกิดเหตุ โดยมีสารวัตรเมกุเระเป็นผู้ที่จะมาสอบสวนหาตัวคนร้าย ซึ่งโคนันก็พบสิ่งแปลกๆหลายอย่างในห้องครับ เช่น ในห้องเนี่ยเปิดฮีตเตอร์จนร้อน รอบๆศพมีรอยเปียกน้ำ และมีเก้าอี้วางอยู่กลางห้อง ทั้งๆที่ของทุกอย่างในห้องเนี่ยถูกรื้อค้น และจู่ๆคุณยามาอิชิ ที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวก็แกล้งลื่นล้มไปที่ศพครับ ซึ่งโคนันก็สังเกตเห็นว่าเขาเนี่ยแอบอยู่เส้นผมที่อยู่บนมือของศพ และในระหว่างที่กำลังหาเบาะแสของคนร้าย โคนันก็เจอต่างหูอยู่ที่ใต้โซฟา ซึ่งดาราสาวก็บอกว่าเนี่ยเป็นต่างหูของคุณอิเคซาวะยูโกะ และผู้จัดการส่วนตัวเธอก็บอกอีกว่าเนี่ยเขากำลังแค้นเลยที่ถูกคุณโยโกะเนี่ยแย่งบทนางเอกละครไป ซึ่งทำให้สารวัตรเมกุเระ รีบตามตัวคุณอิเคซาวะยูโกะมาสถานที่เกิดเหตุเพื่อสอบปากคำ พอมาถึงคุณยูโกะซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่เคยมาที่นี่เลย แล้วก็ขอเข้าห้องน้ำแล้วก็สูบบุหรี่ ซึ่งทำให้โคนันเนี่ยจับผิดได้ครับ ว่าเธอไม่เคยมาที่นี่แต่รู้ได้ยังไงว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน และไฟแช็กที่มีรูปร่างแปลกๆ เธอมาครั้งแรกจะรู้ได้ยังไงว่าเนี่ยคือไฟแช็ก ซึ่งสุดท้ายเธอก็ยอมรับครับว่าเธอเคยเข้ามาในห้องนี้หลายครั้ง โดยกุญแจสำรองที่เธอไปปั๊มมา เพราะว่าจะหาข้อมูลไปทำข่าวซุบซิบ แต่ว่าเธอเนี่ยไม่ได้ฆ่าผู้ตายแค่ผลัก เพราะว่าผู้ตายจะลวนลามเธอ ทำให้ตอนที่เธอขัดขืนและป้องกันตัวเนี่ย ต่างหูก็เลยหลุดกระเด็นไปที่ใต้โซฟา หลังจากนั้นอยู่ๆอายุมิโยโกะก็สารภาพนะครับว่าเธอเนี่ยรู้จักกับผู้ตาย ซึ่งผู้ตายเนี่ยเป็นแฟนเก่า ที่เคยคบกันตั้งแต่เรียนมัธยมปลาย แต่ที่สำคัญผู้ตายเนี่ยเป็นคนบอกเลิกเธอก่อนด้วย ซึ่งในระหว่างนั้นนักสืบโคโกโร่ก็ชี้ไปทั่วเลยล่ะครับว่าคนนู้นคนนี้เป็นฆาตกร แม่ใจร้อนซะจริงๆเลยล่ะ และสุดท้ายโคนันก็สามารถไขปริศนาคดีนี้ได้ครับ ซึ่งอยู่ๆโคนันก็เตะที่เคียบุหรี่ใส่นักสืบโคโกโร่ แต่เจ้ากรรม ดันไปโดนหัวของเกนตะที่เพิ่งจะฟื้นจากที่สลบเพราะเห็นศพไปตอนแรก และกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำทำให้เกนตะเนี่ยต้องสลบต่อ โคตรซวยเลยล่ะครับ สุดท้ายก็ยังมีดวงครับเพราะที่เคียบุหรี่เนี่ยก็ยังกระเด็นไปโดนหัวของนักสืบโคโกโร่จนสลบ ซึ่งสาเหตุ ที่โคนันต้องการให้นักสืบโคโกโร่สลบเนี่ย ก็เพราะว่าต้องการคลี่คลายปริศนาคดีนี้ โดยใช้เครื่องเปลี่ยนเสียงรูปหูกระต่ายเพื่อเปลี่ยนเสียงเป็นนักสืบโคโกโร่ สุดท้ายโคนันก็สรุปคดีนะครับว่าความจริงแล้วคนร้ายเนี่ยไม่ใช่ทั้งคุณโยโกะ ยูโกะหรือคุณยามาอิชิ แต่คนร้ายเนี่ยก็คือผู้ตายนั่นเองแหละครับ ซึ่งสารวัตรเมกุเระก็แย้งนะครับว่าผู้ตายเนี่ยจะแทงข้างหลังตัวเองได้ยังไง โคนันก็บอกว่าง่ายๆเลยครับเพียงแค่ผู้ตายเนี่ยเอามีดไปแช่จนด้ามมีดเป็นน้ำแข็ง แล้วก็เปิดฮีเตอร์ให้ภายในห้องมีอุณหภูมิที่ร้อน แล้วก็เอาเส้นผมของคุณโยโกะเนี่ยมาจากหวีแล้วก็ใส่ไว้ในมือ แล้วก็นั่งหันหลังอยู่บนเก้าอี้สุดท้ายก็ล้มตัวใส่มีดที่วางอยู่ด้านหลัง ซึ่งถ้าสังเกตดีๆเนี่ยที่พื้นก็จะมีรอยกระแทกของด้ามมีดอยู่ครับ ส่วนเหตุจูงใจเนี่ยก็คิดว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะยังลืมคุณโยโกะไม่ได้ เพราะว่าในสมุดบันทึกก็เขียนถึงแต่คุณโยโกะ และสุดท้ายคุณยามาอิชิ ที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวก็ยอมรับนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนขอร้องให้ผู้ตายในบอกเลิกเองแหละ ซึ่งทำให้คุณโยโกะเนี่ยเสียใจมาก หลังจากนั้นนักสืบโคโกโร่ก็ฟื้น แล้วก็มึนงงกับคำชมที่ได้รับจากสารวัตรเมกุเระครับ ซึ่งหลังจากที่คลายคดีเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ตัดภาพมาที่แก๊งเพื่อนประถมของโคนัน ที่กำลังวางแผนอยู่ว่าจะต้องให้โคนันเนี่ย เข้ามาเป็นเพื่อนในกลุ่มให้ได้เลยละ เพื่อที่จะได้เจอเรื่องตื่นเต้นแบบเนี้ยอยู่ตลอด และทั้งหมดเนี้ยก็เป็นเรื่องราวของคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายของยอดดาราครับ สำหรับคลิปถัดไป เราก็จะมาไขปริศนาในแต่ละคดีให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ